มันอายุ 3-4 เดือน มันไม่เป็นหัว มันไม่ลงหัว หรือมันหัวเล็ก สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับพี่น้องประสบปัญหานะครับ อายุมัน 3 เดือน 4 เดือนแล้วนะครับผม แต่ว่ามันเฮาเนี่ยนะครับหัวน้อย หรือมันบ่มีหัวเลยนะครับผม อายุย่างเข้า 4 เดือนละ 3 เดือน 4 เดือนแล้วนะครับผม ไปขวดเบิ่งนะครับ เพิ่นว่ามันบ่ยอมเป็นหัวนะครับผม เฮาจะเฮ็ดจั่งใด จะแก้ไขจั่งใด หรือเฮาจะเอาปุ๋ยแบบใดมาหว่าน จึงจะเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยลงหัวเร็วนะครับ มีพี่น้องบางท่านที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็จะคอยทยอยลงคลิปตอบหรือนะครับ อาจจะเข้าไปตอบในคอมเมนต์นะครับผม แต่ว่าถ้ายังบ่ทันได้ตอบก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ามันก็เบิ่งเวลาในการที่จะเข้าไปตอบนำนะครับผม ในช่วงนี้ก็เป็นยุ่งๆหลายแนวนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นมันเฮาเนี่ย ลักษณะมันเฮาเนี่ยนะครับผม มันเฮามันบ่เป็นหัวหรือว่ามันหัวน้อยนะครับ ย่างเข้า 4 เดือนแล้วหัวน้อยๆ ท่อนิ้วมือนี่เพิ่นว่าเฮาสิแก้ไขจั่งใดน้อว่าซั่น มีวิธีการแนะนำบ่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับผม ถ้าเป็นอายุย่างเข้า 3-4 เดือนแล้วรีบเลยนะครับผม วิธีการที่แก้ไขนะครับ ผมจะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะฮะ ใส่ปุ๋ยเม็ดหว่านบนนะครับ วิธีการผสมนะครับ จะใส่ปุ๋ยหยังนะครับ ผมจะแนะนำให้เป็นปุ๋ยสูตร 15 15 นะครับผม 15 3 ตัวเป็นสูตรเสมอนะครับ ผสมใส่กับ 0060 นะครับผม 0060 เฮาต้องบำรุงได้ทุกสัดส่วนนะครับ บำรุงทุกสัดส่วนเลย ถ้าสมมุติว่ามันเฮาเนี่ยนะครับ มันเฮาเนี่ยยังบ่เป็นหัว ใส่สูตรนี้ไปเลยนะครับ สูตร 15 15 ผสม 0060 ใส่ 1 ต่อ 1 นะครับ 15 15 15 1 กระสอบต่อนะครับ 0060 1 กระสอบนะฮะ นำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไปหว่านเลยพี่น้องนะครับผม ให้พี่น้องนำไปหว่านนะครับ อัตราการหว่านนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่น้องมือหนักมือเบา แต่ว่าผมจะเฉลี่ยให้นะครับ 30 ถึง 35 กิโลนะครับ ต่อ 1 ไร่ หรือนะครับ ถึง 40 กิโลต่อ 1 ไร่นะ พี่น้องบางท่านอาจจะใส่เป็นไร่ละกระสอบไปก็ได้คือกันนะครับผม แต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับ 35 ถึง 40 กิโลต่อ 1 ไร่นะครับผม ถ้าใส่หลายกว่านี้ก็บ่เป็นหยังนะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับทุนนะครับ พี่น้องมีทุนหลายทุนหน่อยนะครับ การเฉลี่ยในการที่ใส่ของผมก็คืออยู่ประมาณ 35 ถึง 40 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่นะครับผม พี่น้องจะใส่ไร่ละกระสอบก็ได้นะครับ บ่มีปัญหานะครับ แฮ่งใส่หลายแฮ่งดีนะครับผม ในช่วงนี้ต้องรีบเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราต้องใส่ควบคู่กันนะครับ กับการฉีดนะฮะ ฉีดทั้งใบนำนะครับ ให้อาหาร ให้ปุ๋ยทั้งดินนำนะครับ เราต้องรีบนะครับ เพราะว่ามัน อายุ 4 เดือนแล้วนะครับ 3-4 เดือนแล้วนะครับผมยังบ่เป็นหัวนี่เราต้องรีบ บำรุงนะฮะ ว่านให้กระจายเลยครับพี่น้องว่านให้กระจายทั่วแปลง นะครับผม ว่านให้กระจายทั่วแปลงแล้วนะครับ นำปุ๋ยนะครับ น้ำมาฉีดน้ำนะครับ ปุ๋ยเกตนะครับ4600บวกกับ0060ต้องใส่ปุ๋ยแห้งจักหน่อยนะครับเร่งกระตุ้นนะฮะ ใส่1ต่อ1ไปเลยนะครับ1ต่อ1แบบใดบ่แม่นว่า1ช้อนแกงเด้1ต่อ1ก็บอกง่ายๆว่าผมจะให้ใส่ในช่วงอายุ3เดือนแล้วนะครับ3เดือนแล้วหัวบ่ออกเลยนะครับเราต้องกระตุ้นนะครับต้องกระตุ้นอย่างน้อยๆนะครับ ปุ๋ย4600นี่ปุ๋ยเกตนี่นะครับ3ช้อนแกงแล้วก็0060 3ช้อนแกงก่อนนะครับผม หลังจากที่เฮาหว่านนะครับหว่าน ปุ๋ยเม็ดที่ผสมแล้วนะครับสูตร15ผสมกับ0060หว่านแล้วได้หลังจาก1สัปดาห์พี่น้องนำมาฉีดอีกนะครับผมนำปุ๋ยสูตร4600กับ0060นะครับอย่างละ3ช้อนแกงนะครับผสมน้ำ20ลิตรฉีดพ่นให้ทั้งใบนะครับเพื่อกระตุ้นให้เพิ่นออกหัวนะครับให้เพิ่นขยาย โตแล้วก็ เพื่อเพิ่นไปสร้างแป้งนะครับเร่งหัวให้ขึ้นให้ใหญ่นะครับผม รีบเลยนะครับพี่น้องบางท่านอาจจะบ่ได้บำรุงมาตั้งแต่ต้นนะครับอาจจะ พึ่งมาบำรุงนะครับไปควดเบิ้งหัวตกใจว่าหัวอายุ 3-4 เดือนแล้วบ่เป็นหัวนะครับยังทอในมือยังเป็นเส้นอยู่เพิ่นว่านะครับผมรีบเลยนะครับเพราะว่าปุ๋ยมันขาดไนโตรเจน มันขาดโพแทสเซียมครับพี่น้อง ขาดปุ๋ยโพแทสเซียม โพแทสเซียมนี่ก็คือเป็น ตัวสำคัญ นะครับในช่วง 3-4 เดือนนี่ขาดบ่ได้เด้พี่น้องนะครับเพราะว่าผมบำรุงมากแต่อายุ2เดือนพอเด้โพแทสเซียมนะครับแต่ว่าเฮาก็ผสมหน่อยๆนะครับแล้วก็บำรุงมาเรื่อยๆนะครับเฮ็ดให้หัวมันขยายใหญ่นะครับอายุ 6-7 เดือนเนี่ยอายุ6เดือนเนี่ย 5-6 เดือนนี่หัวท่อแขนท่อขาแล้วนะครับแต่ห้องพี่น้องนี่ ยัง เป็นเส้นอยู่ ยังบ่ทันได้สลัดรากออกอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นหยังที่นะครับจากรากจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นหัวนะครับแต่ว่ากับหัวตาเริ่มให้เห็นท่อนิ้วมือนี่เพิ่นว่านะครับเฮาต้องรีบนะครับ รีบแก้ไขเลยรีบเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ใส่สูตร4600บวกน้ำบวก กับ0060นะครับมาฉีดนะครับใส่ อย่างละ3ช้อนแกงนะครับเป็น1ต่อ1อย่างละ3ช้อนแกงเนี่ยครับผมอยากให้พี่น้องเนี่ยฟังคลิปผมให้จบเพราะว่าบางเทื่อเนี่ย บางคนเนี่ยเพิ่นฟังว่า1ต่อ1อาจจะเป็น1ช้อนแกงตัวนี้ก็1ช้อนแกงเอาคือสิน้อยแท้นี่แหละครับบ่เข้าใจ ฟังให้จบนะครับ1ต่อ1ก็คือ3ช้อนแกงอย่างละ3ช้อนแกงนะครับมันจะเป็น6ช้อนแกงละลายน้ำฉีดนะครับผม ตามปกตินี่ ผมจะฉีดนี่เต็มที่เนี่ยไร่หนึ่งบ่เกิน2ถังนะครับ2ถังฉีด น้ำ20 ลิตรนี่แหละนะครับแต่ว่าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฉีดไป6เป้7เป้ หกถังเจ็ดถัง แสดงว่าย่างช้าโพดนะครับผม พี่น้องฉีดเลยนะครับ ถ้าเป็นถังฉีด 20 ลิตร ถ้าเป็นแบตเตอรี่ พี่น้องทั่งเลยนะครับ บึ้ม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 ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ย่างเร็วแหน่จักหน่อยนะครับ ถืกแน่นอน โดนแน่นอนนะครับผม ฉีดจั่งใดก็ถูกมันนะครับ ฉีดจั่งใดก็ถืกใบนะครับ เฮาบ่ต้องไปเน้นคักขนาดนั้นนะครับ หมดไปตั้งหกเจ็ดถังนี่ก็ถือว่า โอ้ หัวมันสิทะลักออกจากคูคันพู้นเด้พี่น้องนะครับผม เอาธรรมดาปกติครับ อย่างเต็มที่ก็อย่าให้มันเกิน 2-3 เป้นี่ละนะครับผม 3 เป้นี่พอดีนะครับ สามถังนะครับ ถัง 20 ลิตรนี่นะครับ ที่เฮาไปฉีดนี่ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ฉีดใส่ใบเลย เน้นใส่ใบเลย ย่างเลยครับ เร่งจักหน่อยนะครับผม เร่งจักหน่อย เร่งฝีเท้าเฮาจักหน่อยนะครับ ฉีดจั่งใดก็ถืกคือเก่านะครับผม เพราะว่าเฮาเน้นฉีดใส่ใบ ฉีดทางใบนะครับผม ครับผม ก็เฮ็ดสูตรคือที่ผมเว้านี่แหละครับผม จะบำรุง เฮ็ดให้มันลงหัวเร็วนะครับ เฮ็ดให้มันลงหัวเร็วนะครับ จะได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ กระตุ้นนะครับผม คลิปนี้ก็ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ